ปัจจุบันการใช้งานกระจกเงาภายในห้องน้ำ เมื่อใช้งานไปสักพัก จะพบกับปัญหากระจกเงาเกิดสนิม สาเหตุมาจากการใช้งานที่ที่มีความชื้นสูง แม้กระบวนการเคลือบผิว จะทำให้สารเคลือบผิวติดกับกระจกแน่นหนา แต่นานไปโอกาสที่สารจะหลุดล่อนได้ก็ย่อมมี ผลคือ กระจกเงาจะถูกความชื้นกัดกินจนลอกล่อน หรือเกิดสนิมได้ในที่สุดค่ะ ซึ่งจะทำให้กระจกเป็นรอยกระดำกระด่าง และขยายตัวออกเรื่อยๆ โดยเฉพาะกระจกที่มีกรอบจะไม่สามารถป้องกันน้ำได้ค่ะ เพราะตัวกรอบจะเป็นจุดอ่อนที่ความชื้นจะแทรกตัวผ่านผิวฉาบกระจกได้ นอกจากนั้น เวลาทำความสะอาดกระจก ยังต้องพึงระวังการใช้น้ำมากๆ เช็ดทำความสะอาดกระจกได้บ้าง แต่ไม่ควรให้น้ำตกค้างบนที่ขอบหรือผิวด้านหลังกระจกเงา หยดน้ำที่ตกค้างอยู่ และค่อยๆแห้งไป จะเหลือคราบที่มีฤทธิ์กัดกร่อนผิวฉาบได้ค่ะ Noncorro Mirror กระจกที่สามารถป้องกันความชื้นได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับการใช้งานในห้องน้ำ หรือที่ที่มีความชื้นสูง เช่นสตูดิโอ ร้านทำผม สปาผมของคุณผู้หญิง หรือห้องน้ำในฟิตเนส ถึงอย่างนั้น ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนติดตั้ง เพื่อความเหมาะสมในการใช้งานค่ะ โดยติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 02-960-2790 หรือ LINE @tykgroup ผู้เชี่ยวชาญด้านกระจกตกแต่งครบวงจร